การออมเงินระยะยาวเงินก้อนที่ไม่เร่งด่วนแต่สำคัญ หลังจากจัดการเงินออมระยะกลางอยู่ตัวแล้วก็ควรให้ความสำคัญกับเงินออมระยะยาวสำหรับระยะเวลาตั้งแต่ สิบ ปีขึ้นไป เงินออมประเภทนี้หลายคนอาจจะมองข้ามเพราะคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวนะคะ ทั้งที่จริงแล้วเป็นเงินออมที่สำคัญไม่แพ้สองก้อนแรกเลย เพื่อ
สวัสดีค่ะ เมื่อวานนี้เราก็พูดไปแล้วเรื่องเงินออมฉุกเฉินนะคะ วันนี้เราจะมาต่อด้วยเงินออมเพื่อความมั่นคง เงินออมระยะกลาง หรือเงินออมเพื่อสนองนิดของเรานะคะ เมื่อออมเงินฉุกเฉินได้ตามเป้าหมายแล้วก็มาตั้งเป้าหมายในการออมเงินระยะกลาง หรือเงินก้อนที่จะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต รวมทั้งสิ่งที่เราอยากได้ในระยะเวลา สองถึงสิบ ปีที่กำลังจะมาถึงเช่น ซื้อบ้าน ซื้อคอนโด ผ่อนรถ เก็บเงินแต่งงาน เก็บเงินสำหรับก่อน อ่า การท่องเที่ยวประจำปี หรือการเก็บเงินเพื่อทำธุรกิจนะคะ แน่นอนว่าความต้องการของเราในการซื้อสิ่งต่างๆ มันมากมายเต็มไปหมด แต่สิ่งที่ควรโฟกัสก็คือการตั้งเป้าหมายนะคะ ให้ชัดเจนตามลำดับความสำคัญ ว่าสิ่งไหนควรซื้อก่อนหลังและมีความสามารถในการจ่ายเงินในระยะ สองถึงสิบ ปีนั้นหรือไม่ เงินออมประเภทนี้ควรเก็บไว้ในบัญชีเงินฝากประจำ หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำนะคะ
หลังจากเราพูดถึงเงินออม อ่า ฉุกเฉิน เงินออม อ่า สำหรับ อ่า ความมั่นคง เสร็จแล้วก็มาเงินออมวัยเกษียณนะคะ การออมเงินระยะยาว เงินก้อนที่ไม่เร่งด่วนแต่สำคัญ หลังจากจัดการเงินออมระยะกลางอยู่ตัวแล้วก็ควรให้ความสำคัญกับเงินออมระยะยาว สำหรับระยะเวลาตั้งแต่ สิบ ปีขึ้นไป เงินออมประเภทนี้หลายคนอาจจะมองข้ามเพราะคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวนะคะ ทั้งที่จริงแล้วเป็นเงินออมที่สำคัญไม่แพ้สองก้อนแรกเลย เพื่อนำมาเป็นเงินทุนไว้จ่ายยามเกษียณแม้เราจะไม่มีรายได้จากการทำงาน แต่ก็ยังมีเงินก้อนนี้ไว้ช่วยให้ใช้จ่ายดูแลค่าอยู่ค่ากินค่ารักษาพยาบาลรวมไปถึงยังสามารถรวมเป็นงบการท่องเที่ยวพักผ่อนได้อีกด้วยนะคะ การมีเงินออมก้อนนี้ไว้ทำให้เราอุ่นใจได้ว่าในอนาคตเราจะใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างไม่ขัดสน เงินออมประเภทนี้สามารถทำเก็บได้ในรูปของบัญชีเงินฝากประจำและรูปแบบการลงทุนระยะยาว เนื่องจากผลตอบแทนที่สูงสำหรับใครที่กำลังเริ่มต้นออมนะคะ การเริ่มออมเงินฉุกเฉินในวัยนี้ยังไม่ช้าเกินไป เพื่อนำไปสู่เป้าหมายการออมเงินระยะกลางและระยะยาวตามมา โดยสามารถเลือกใช้วิธีการออมที่เหมาะสมกับแต่ละคนได้เลย สิ่งสำคัญคือต้องทำได้จริงเพื่อเตรียมพร้อมรับมือไว้ในวันที่ไม่คาดฝันนะคะ เราจะได้เอาตัวรอดในทุกๆสถานการณ์นะคะ การที่เราจะออมเงินทั้งหนึ่งออมเพื่อเงินฉุกเฉิน ออมเพื่อความมั่นคง และก็ออมเพื่อวัยเกษียณแล้ว การออมอย่างเดียวก็ยังไม่ได้ทำให้เรารวยนะคะ การนำเงินนั้นไปสร้างเงินต่อเงินอีกทีนึง ไปบริหารจัดการอีกทีนึง ถึงจะสร้างความร่ำรวยให้เราได้ แต่การออมก็เป็นพื้นฐานเป็นเบื้องต้นในการให้เรามีเงินเก็บเงินเพื่อสร้างต่อยอดในการลงทุนชั้นต่อๆไปนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ แล้วก็คลิปที่แล้วนะคะ ซึ่งการออมทั้งสามระยะนี้ถ้าทุกคนทำได้ แล้วก็นำไปลงทุน ก็สามารถทำให้เรามีเงินตั้งแต่หลักแสนหลักหมื่นหลักล้านได้นะคะ หรือบางคนสามารถออมจนนำเงินไปลงทุนต่อได้มีต่อยอดเป็นเงินร้อยล้านพันล้านได้ ก็หวังว่าทุกคนจะเป็นผู้ที่มีความมั่งคั่งทางด้านการเงินนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง ornpailinvariety ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ